ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดู stream สดบนหน้า TikTok ของเราเนาะใครนะครับที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าไลฟ์ต่างๆนานานะครับคนดูน้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือว่าเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนพวกคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวหลักๆนะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มคนดู stream สดราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันบริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มอ่าไม่ใช่แพลตฟอร์มเนาะบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของบริการตอนแรกกันละกันเป็นแค่สิบห้านาทีพอลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ไลฟ์สดของเรานะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลำที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยคนดู stream สดของเรานะครับเขาก็ตกอยู่แค่สามบาทเองเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า เจ็ดร้อย กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะ เว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ใครที่หาบริการไม่เจอก็สามารถมาหาดูหน้านี้กันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยเนาะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านหรือกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มี ปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเนาะแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือว่า support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่เพื่อนๆนะครับก็มาดูตั๋วช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้เนาะเขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครนะครับที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆเนาะหรืออยากจะแนบสลิปให้กับแอดมินก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นเรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอด คนดู stream สดของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้คนดู stream สดของเราก็น่าจะขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับตอนแรกเขาก็มีอยู่แค่ประมาณสิบกว่าคนเองเนาะก็ทางเว็บไซต์เขาทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีและคุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก็ไม่ต้องรอนานให้มันเสียเวลามากเลยเนาะอ่ะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณนะครับเติมต่ำระบาขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ